ออกมาแล้
เอาแล้วครับเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เป็นแล้วไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไฟต่างคนต่างหนีไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีต้นลายใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวสวยงามพระรามแปดเอาละนี่ตอนนี้มาดูที่ว่าเทพนารายณ์นารายณ์พยัคฆ์ร้ายจากหนองแดงอยู่ในร่องน้ำสีแดงแต่แข็งไปสับประศึกวัดใจกับแก่แก้วอัญญามณีพี่น้องจากบ้านท่าไคร้ตำบลกลางดูแล้วครับเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเอาละครับตอนนี้หับหันกันมาทีเดียวว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวเลยจ้
ว
เอาละครับไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเรียกว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงมาตั้งแต่ออกทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาแม่ลองน้ำแดงก็ไม่ธรรมดาเริ่มตะแคงสับมาเริ่มตะแคงสับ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 มาแม่พยายามปีนขึ้นมาพยายามปีนขึ้นมาแล้วจ้า
า
เอาเลยเข้าสุดท้ายปลายเป้แล้วก็จบมาดูครับแม่แก้วกับเทพนารายณ์เอาเลยไว้เอาละวะนารายณ์แม่แก้ว นารายณ์แม่แก้ว นารายณ์แม่แก้ว นารายณ์
แม่แก้ว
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 สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้น
โอ้